คืออาม่าถามหาว่าเอ้า
ใช่
หมดแล้วเหรอทำไมไม่ซื้อมาใหม่ กินแล้วดีนะดีดีเลยเงี้ยคืออาม่าจะเดินออกกำลังกายทุกวันตอนเย็นและแกเจ็บหัวเข่าแกเลยหยุดเดินประมาณสองอาทิตย์ได้
อืม ครับ อาม่าอายุเท่าไหร่นะโทษที
หกสิบเจ็ดครับหกสิบหก
โอ
หกสิบเจ็ดประมาณนี้
้ ครับ ครับผม
แล้วคือแกพอแกทานเสร็จแล้วแกก็กลับมาเดินได้เหมือนเดิม
อืม
รู้สึกเออดีนะคือแกชมก่อนว่ามันดีผมก็เลยพิมพ์ไลน์หาพี่สองว่าเอ้ยอาม่าบอกว่าดีนะการยืนก็เลยดีขึ้นครับอันนี้ต้องบอกเลยว่ายืนวันหนึ่งประมาณ สามสี่ ชั่วโมง บางทีบีบงานแบบยาวๆนาน สองสาม ชั่วโมงพูด present อย่างเงี้ยครับก็ใช้เวลานานเราก็สามารถยืนและทำงานได้ดีขึ้นการลุกนั่งอะไรมันไม่มีเสียงก๊อบแก๊บแล้วเออดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นเลยอันนี้ชัดเจนเพราะตอนแรกฟังพี่สองว่าหัวเข่านะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วมันไม่ happy ใช่ไหมทีนี้พอเป็นกับตัวเองก็รู้สึกว่าเออแม่งดีขึ้นจริงๆเว้ยอะไรเงี้ยดีเลย
อืม คือไม่โดนเองไม่รู้นะคนไม่เป็นอ่ะเนาะ
ใช่อันนี้คือถ้าคนไม่เจ็บเข่าจะไม่รู้เลยนะว่ามันจะดีขึ้นยังไง
ย้อนกลับไปวันนั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างไงบ้าง
แตกต่างมากเพราะว่า ตัวส่วนตัวผมเองนะหัวเข่าข้างซ้ายเนี่ยคือเจ็บเลยแค่เดินก็เจ็บมันจะแป๊บๆตลอดแต่หลังจากกินไปประมาณสักห้าหกวันอะ เริ่มเอ๊ะมันดีขึ้นหรือว่าคิดไปเองตอนแรกก็ยังจะไปถามพี่สองว่าคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันมันดีขึ้นใช่ไหมทีนี้ก็เลยลองให้อาม่าทานพออาม่าทานก็บอกว่าดี พอส่งไปให้แม่กินแม่ดีดีหมดเลยคือแบบว่าเออเราเราไม่ได้เราไม่ได้คิดเองคนเดียวนะก็เลยรู้สึกว่ามันดีขึ้นแบบ ชัดเจนมากว่ามันดีขึ้นนะครับหลังจากนั้นพอมันหมดเสร็จก็เลยติดต่อหาพี่สองเราว่าเฮ้ยมันหมดแล้วอะอยากเอาเพิ่มทีนี้ก็เลยสั่งไปให้คุณแม่ด้วยสั่งให้อาม่าด้วยสั่งเซตใหญ่หก หกขวดเนาะ
อืม
ตอนนี้มีแถมอยู่ด้วย <laughs> มีแถมจานกับตะเกียบคือจริงๆต้องบอกงี้ว่าเราเราไม่ได้รู้สรรพคุณหรือว่าอะไรมาก่อนหรือเราไม่ได้ศึกษามันมากหรอกแต่พอได้คุยกันวันนั้นเนาะที่ผมสัมภาษณ์ว่าวินคอลลาเจนมันคืออะไร
<laughs>
หลังจากนั้นพอได้ทดลองทานเองแล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆโดยที่เราไม่ต้องไปดูว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ท่านไหนมาเป็นโฆษณาให้หรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้แต่ทีนี้พอเราเห็นว่ามันกินแล้วดีกับตัวเราเองแล้วเราบอกให้คนในครอบครัวเรากินแล้วมันดีจริงๆครับเห็นผล ผมเชื่อมั่นว่ามันมันดีกับตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยทำโฆษณาหรือสัมภาษณ์ให้ใครเลยนะเพราะรู้สึกว่าตัวเองเราก็สัมภาษณ์นักกีฬามาเยอะเนาะอะไรที่เราไม่ได้ใช้เราก็ไม่อวยอ่ะแต่นี่คือกินเองอันนี้บอกได้เลยว่ากินเองจริงๆก็เลยรู้สึกว่ามันโอเคมากๆครับต้องบอกว่าพี่สองก็ได้ให้ให้เกียรติผมในครั้งแรกเนาะการมาคุยกันครั้งแรกกับวินคอลลาเจนผมก็เลยคิดว่าเออไหนๆพี่สองลองลองใช้ตัวนี้ดูพี่สองเองก็กินเองแล้วเพื่อนๆหลายคนก็กินในวงการบาสอะเนาะผมก็เลยลองกินได้กลับไปวิ่งครับตอนนี้ยังไม่ได้ไปเล่นกีฬาเลยเพราะเวลามันไม่ค่อยพอเนาะบางทีเลิกเขาเล่นกันตอนมืดอะเดี๋ยวนี้
ด้วยของงานเนาะ
ใช่เรื่องของงานผมก็เลยไม่ค่อยได้ว่างแต่อาจจะมีวิ่งออกกำลังกายบ้างเริ่มวิ่งได้ดีขึ้นครับจังหวะที่สัมผัสพื้นอะมันไม่มีความสะท้านหัวเข่าเหมือนเดิมละเออมันเหมือนหัวข้อหัวข้อเข่าเราดีขึ้นก็ถ้าเกิดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะที่มันดีขึ้นอ่ะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ คือต้องบอกงี้ว่าถ้าเราดูแลตัวเองแข็งแรงในระดับหนึ่งเนาะเราก็พอใจในสุขภาพเราแต่ถ้าวันนี้คนที่เรารักเขาแข็งแรงสามารถเดินเหินไปไหนได้ตามตามใจเขาอะแล้วเขามีหลานเลี้ยงหลานแบบแข็งแรงอะเราก็รู้สึกว่าการที่เขาแข็งแรงเราก็มีความสุขไปอีกแบบนึงแต่ถ้าวันนี้เราต้องมานั่งดูแลกันว่าเขาเจ็บขาเราให้เขานั่งรถเข็นความรู้สึกของเราคงเป็นอีกแบบนึงแต่วันนี้เราแค่มอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้ครอบครัวเราได้กินแล้วเขาหายดีขึ้นหรือเขาเดินคล่องขึ้นแล้วรู้สึกมีความสุขมากกว่าถ้านับจริงๆปีนี้ปีที่แปดแล้วครับ จะอยู่ในวงการสุขภาพเลยนะ แต่ว่าก็มาปีที่ผ่านมาครับในตั้งแต่ช่วงโควิดมาก็เริ่มมาบริหารเต็มตัวเลย ทีนี้มาบริหารที่นี่เนี่ยก็คือดูแลในส่วนของด้าน anti aging เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัยทั้งหมด ต้องบอกว่าการดูแลสุขภาพมันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายนะ มันเป็นการลงทุน แต่ลงทุนกับสุขภาพมันคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าถ้าวันนี้สุขภาพเราไม่ได้แข็งแรงมากพอ ต่อให้เรามีเงินร้อยล้านก็หมด ต้องไปรักษาสุขภาพ แต่วันนี้ถ้าเราแข็งแรงเรามีแรงออกไปทำงานหาเงินได้อีกเยอะเราสามารถเดินเหินได้สะดวก สามารถพาคนในครอบครัวไปทำในสิ่งที่อยากทำได้ ผมว่ามัน happy กว่าทุกอย่างเลย สุขภาพคืออันดับหนึ่ง ผมว่ามันดีนะ กินสะดวก เพราะเมื่อก่อนผมเคยได้ยินแต่คอลลาเจนทั่วไปที่บำรุงผิวเนาะ ต้องมาชงชงผมรู้สึกมันยุ่งยาก แต่วันนี้พอเป็นแคปซูลกินง่าย สบาย แล้วก็พกพาไปไหนก็สะดวก อืม
อาม่าคุณแม่ว่าไงบ้าง
ดีเลยครับ ชอบ ก็ทุกคนก็ถามหากันว่าหมดแล้ว เมื่อไหร่จะมาส่ง <laughs> คือรอเลย นี่บอกว่าอันนี้เขาไม่ได้ให้ฟรีนะ ได้ซื้อ ซื้อจริงๆ ไม่ได้ฟรี
เป็นลูกค้าจริงๆการลงทุนวันละสามสิบบาทเนี่ยคุณสบายคิดว่าแพงไปไหม
<laughs> ใช่ ซื้อเองจริงๆ ถูกมากครับ การรักษาหรือการป้องกันน่ะ มันต่างกันนะ รักษาคือต้องเป็นแล้ว แต่อันนี้กินตั้งแต่ยังไม่เจ็บก็ได้ ป้องกันกระดูกเสื่อมก็ได้ ป้องกันทุกอย่างได้ มันป้องกันได้หมด ผมต้องบอกว่างานที่ผมทำเนี่ย มันจะมีเวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัยเนาะ คนป่วยก่อน แล้วค่อยมาทำการรักษา แต่ทีนี้เรามีการ preventive ได้คือเป็นการป้องกันก่อนการเกิดโรคได้ อันนี้อยู่ในหมวดกึ่งกลาง รักษาก็ได้ ป้องกันก็ได้ บำรุงก็ได้ ผมว่ามันครบวงจรมากกว่า ถ้าวันนี้เราคิดว่ามันสิ้นเปลือง วันหนึ่งเงินที่เราเก็บไว้อะครับ เราไปทำอย่างอื่นมันแพงกว่านี้นะ เสียเงินบำรุงสุขภาพ สามสิบ บาท รู้สึกว่ามันแพง เพราะว่าเขาไม่ยังไม่เห็นความสำคัญมากกว่า แต่ถ้าเขาตระหนักเห็นถึงความสำคัญว่าถ้าสุขภาพดี หลังจากนั้นเขาสามารถทำอะไรต่อก็ได้ ไม่ว่าจะเล่นกีฬาที่รัก พาคนที่รักไปเที่ยว หรือจะทำงาน หรือจะออกไปทำงานหาเงิน หามรุ่งหามค่ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางคนบอกว่าทำงานหนักไม่เคยทำให้ใครตายอะไรอย่างเงี้ย คือผมอะเชื่อนะว่าไม่ตาย เออ แต่ป่วย คือหนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมอาหารเนาะ ออกกำลังกายบ้างตามเหมาะสมนะครับ ตามวัย แล้วก็จะมีเรื่องของในเรื่องของการรับประทานอาหารเสริมเพิ่มเติมนี่แหละ เราไปดูผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีประโยชน์ วินคอลลาเจนก็เป็นหนึ่งตัวที่เอามาให้กับครอบครัวครับ
ส่วนตัวแล้วอันนี้ถามจากใจจริงรู้สึกไงกับผลิตภัณฑ์วินคอลลาเจนไทป์ทูบ้างครับ
รู้สึกดีมาก ก็คือถึงถึงขนาดที่ยอมซื้อเยอะๆได้ เอาจริงๆว่าผมเองเป็นคนที่ไม่ได้รับประทานอาหารเสริมเยอะนะ อันนี้พูดตามตรง แต่ว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ซื้อซ้ำ อืม แล้วซื้อเยอะ แล้วถามพี่สองตรงๆว่าซื้อเยอะจริงๆ ก็ซื้อแพ็คใหญ่อะ คืออยาก ก็ซื้อก็ซื้อเลย
combo set มาก
ใช่ ก็คือเราซื้อแล้วเรากินจริง แล้วก็มันเห็นผลจริง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการที่เราได้ทดลองใช้แล้วมันเห็นผล เราถึงบอกต่อ ผมว่าประสิทธิภาพที่ดีที่สุดคือใช้งานได้จริง แล้วก็บอกต่อได้จริง อืม อันนี้สิ่งที่กล้าบอก